อ่านะครับ ไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นชินนะฮะ ตัวนี้ เอ็ม เอฟ ซี สูตร สาม in หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เขาแต่ก่อนเนี่ยเขาทำ เอ็ม เอฟ ซี Dongle นะครับทำมาปลด passcode นะปลด BIOS ปลด รหัสในส่วนของ MacBook Pro ในส่วนของ MacBook นะครับ แล้วก็พัฒนามาทำ Flash Apple Watch นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องมือก็เป็นตัว iPower นะครับ แล้วก็ iRework นะครับ ซึ่งเป็นตัวยกชิปนะครับ ก็คราวนี้เขาก็ทำตัว เอ็ม เอฟ ซี สูตร สาม in หนึ่ง ขึ้นมาก็คือรวมเป็นโปรแกรมเดียวกัน สามารถใช้ร่วมกันกับ tool ของเขาได้เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็นอ่าเป็น สาม in หนึ่ง เวอร์ชันสามสิบสาม นะครับ อัปเดตมาก็ iBus นะครับ Win ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ Multi Device Connect Apple Watch Lockdown Pay นะครับ แล้วก็ Apple Watch สี่ เอส สี่ กับ เอส ห้า Restore Upgrade Function Use นะครับ iBus เอส สี่ เอส ห้า Tool นะครับ แล้วก็อ่า Power Diagnostic Function Free โอ้ เพิ่งเห็นนะเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็ Fix นะครับ Visual Mem Mem Memory นะครับ แล้วก็ Fix Bug อ่าใครมีต้องไปดาวน์โหลด แต่พื้นฐานของเขาคือคุณต้องมี เอ็ม เอฟ ซี Dongle ก่อนนะครับ คุณถึงจะเปิดใช้งานโปรแกรมของเขาได้นะครับ ค่ายนี้อ่าฮะก็ถือว่าเป็นค่ายที่ได้มาตรฐานนะครับ อีกค่ายหนึ่ง ผมใช้ของเขาผมใช้ iPower นะครับ แล้วก็ iRework ก็ใช้นะครับในการยกชิปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ อ้าว มาดูชิหน่อยชิ Chimera นะครับ Chimera Chimera อัปเกรดซอฟต์แวร์วันนี้ก็อัปเกรดมาในส่วนของ แอล จี นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าท่านแอคเฉพาะ Samsung ท่านไม่ต้องมองเลยนะครับ ท่านจะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดท่านแอคเป็น Chimera Pro ท่านก็สามารถใช้ แอล จี ได้ ซึ่ง แอล จี บ้านเราไม่มีเครื่องแล้ว <laughs> อ่านะครับหัวเว่ยมีอยู่นะครับ หัวเว่ย Improve Back End Process นะครับ แล้วก็หัวเว่ย Smart Function Display Hidden นะครับ อ่าอันนี้ก็ในส่วนของหัวเว่ยก็เพิ่มเข้ามาหัวเว่ยนะครับอ่าบางฟังก์ชันเสียเครดิตหนึ่งอ่าร้อยเก้าเครดิตนะครับ ในส่วนของการ Unlock อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับเสีย แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของการ Flash Repair ไม่เสียนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็น Chimera นะครับที่อัปเดตมาอ่าต่อมานะครับ ต่อมาจาก Chimera ก็เป็น HUA Go All in One แหมค่ายนี้อัปเดตมาทีไรเวียนหัวหาไม่เจอสักที น่าจะอยู่หลังๆนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเขาอัปเดตอะไร ค่ายนี้จริงๆ ตอนแรกทำออกมาเนี่ยเน้นหัวเว่ยโดยเฉพาะนะครับ เน้นหัวเว่ยเลยโดยเฉพาะ แต่หลังๆนะครับ เริ่ม เปลี่ยนแนวไปทำนู้นทำนี้ตอนนี้กลับมาหูเว่ยอีกแล้วนะครับ ก็ add นะครับ new hot loader for H U A Qualcomm Tool ก็ add ในส่วนของหัวเว่ยที่เป็น Qualcomm เก้าศูนย์ศูนย์แปด เพิ่มเข้ามาแล้วก็ add unbrick file for L G Qualcomm phone นะครับ need to dump เก้าศูนย์ศูนย์แปด ก็เป็นไฟล์ dump นะครับ แก้ brick ของ แอล จี นะครับนะฮะ อัปเดตมาก็เงียบเหงาเลยนะครับค่ายนี้ แต่ตอนแรกเหมือนดีนะ แต่ตอนหลังๆเหมือนเงียบๆไป อ้าว เอ็น ซี เค อัปเดตอีกแล้วนะครับ S P R D C P U นะครับ อัปเดตอีกแล้วนะครับ อัปเดตอีกแล้ว อ่า นะครับ Intel อันนี้เป็น N C K Box N C K Pro เอ๊ะ ซ้ำนี่ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา ข้าม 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 นะครับ อ่า ต่อมา Infinity Chinese Miracle สอง หรือที่เรียกกันว่าย่อๆว่า ซี เอ็ม แล้วก็ สอง นะครับ อันนี้อัปเดตมาในส่วนของ ซี พี ยู เอส พี ดี เอ๊ะ อาทิตย์นี้เป็นไง เอส พี ดี อัปเดตเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ Core Change Flash Change Service Change นะครับ แล้วก็ Firmware Reader นะครับ เพิ่มเข้ามา อ่า นะฮะ ก็คือถ้าเป็น ซี เอ็ม สอง นะครับ หลายท่านที่ใช้งานก็จะรู้ว่าเขาจะไม่ระบุรุ่น แต่เขาจะไปมองที่ ดี เอ ถ้าเป็น เอ็ม ที เค เขามองที่ ดี เอ หรือถ้าเป็น Qualcomm เขาก็จะมองที่ตัว Host File หรือถ้าเป็นตัวในส่วนของ เอส พี ดี เขาก็จะมองในส่วนของไฟล์ที่เป็นไฟล์แพ็กนะครับ แล้วก็การทำงานในส่วนนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะไม่เห็นเลยว่ามีรุ่นเพิ่มเข้ามา ไม่เห็นมีรุ่นไม่บอกรุ่น เพราะว่า ซี เอ็ม สอง จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะรวมๆนะครับ รวมๆ แล้วก็อาจจะได้รุ่นเนี่ยจริงๆก็อาจจะได้เยอะในส่วนของ ซี พี ยู ที่เขา support เนี่ยเขาก็จะโชว์อยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ซี เอ็ม สอง เวลา ซี เอ็ม สอง อัปเดตบางคนอาจจะเอ๊ะพี่มันอัปเดตอะไรอ่ะไม่เห็นมีรุ่นขึ้นเลยงงนะครับ เขาพูดโดยรวม เพราะนั้น ซี พี ยู ที่มีตรงจุดนี้เขาเจาะลึกทั้งหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยนังทั้งหมดเครื่องรุ่นไหนก็ตามแต่ที่เป็น ซี พี ยู นี้เขาทำได้หมดว่ากันอย่างนั้นนะครับอ่ะต่อมาอีกตัวหนึ่งเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้หมาดๆก็เป็น แซด สาม เอ็กซ์ นะครับ แอล จี นะครับ อัปเดตก็ แซด สาม อัปเดตในส่วนของ แอล จี มานะครับ ก็เป็นรุ่น เค สี่ หนึ่ง เอส นะครับ เค ห้า หนึ่ง เอส เค หก หนึ่ง เอส นะครับ ก็ first in the world หมดเลยแน่นอนครับ ไม่มีใครตามพี่แล้ว แอล จี นี่กล่องแทบไม่เหลือแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่กล่องเองนะครับ มี แซด สาม กับ Octopus นะครับ ที่ทำกันนะครับ Direct Unlock via Server Direct Unlock via Server มีคำนี้แสดงว่าเสียเงินไหมครับ เสียเงินนะครับนะครับ อี เอ็ม ไอ Repair via Server นะครับ เอฟ อาร์ พี via Server นะครับ Live Flash อย่างเดียวไม่เสียเงินนะครับ เพราะนั้นเสียเงินหมดนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ แอล จี จริงๆ แอล จี เป็นเครื่องที่ดีนะครับ ใครที่เป็นเอเย่นใหญ่ๆน่าเอาเข้ามาขายนะ ผมบอกเลย แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าด้วยดีไซน์ หรือด้วย Marketing หรือแต่ถ้าถ้าถามว่าด้วย product ผมว่าสู้ได้ ความคมชัดของกล้องนู่นนี่นั่น แต่อาจจะ Marketing ไม่ดีหรือเปล่า หรือการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเนาะนะครับ ก็ลองดู แอล จี ก็บ้านเราเลยไม่มีเลย ไม่มีงานทำเลย ไม่งั้นมีงานทำเพิ่มมาอีกยี่ห้อหนึ่ง <laughs> นะครับ ในส่วนของ จี เอส เอ็ม Forum หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่เพื่อนบ้านของเรานะครับมาดวิว เอ๊ะวันนี้รีบหรือเปล่า <laughs> ไม่รีบนะ แต่รีบเดี๋ยวจะไปเมาส์มอยเรื่องตัว Magical Diag Tool นะครับ อ่านะครับ ก็การทำงาน อ่าอ่าอ่านี่อ่าเรามาดูก่อนตัวอ่า มาดวิวก่อนนะครับมาดวิวก็นะครับ อ่าอัปเดตคล้ายๆกันนะครับ มี F-Finder เพิ่มเข้ามาไหนลองไปดู F-Finder ซิ F-Finder เป็นยังไง นะครับ F-Finder ก็ Overload Server Unavailable นะครับ อันนี้ก็ปรับปรุงเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่มีอะไรนึกว่ามีรุ่นอะไรแปลกๆเพิ่มมานะครับ Samsung ก็อัปเดตเหมือนกัน Hydra Hydra ก็อัปเดตเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นก็อัปเดตสูสีกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรใหม่มากอ่ะนะครับอ่าเราไปดูหน้า wall ของผมนิดนึงนี่ขายของนิดนึง <laughs> อ่ะเผื่อบางท่านไม่ได้ติดตามนะครับเผื่อบางท่านไม่ได้ตาม หรือเผื่อบางท่านดูโพสต์แล้วเกิดอาการสงสัยแต่ก็ยังไม่กล้าถามนะครับ ก็มาดูได้นะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้แหละ เจ้าตัวมา Magical นะครับ Diag Tool นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับอ่านะครับต่อมาดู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 ไล่ลงมาเรื่อยๆอ่านี้อ่านี้เป็น สาม ตัว สาม ตัวนี้ทำงานคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันอ่าเราเกริ่นกันตรงนี้เลยดีกว่านะเดี๋ยวดูก่อนไม่มีอะไรแล้วนะอ่าก็โอเค อันนี้ปลด iPad ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับปลด iPhone ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็พระก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบหลงไหลก็เลยนะครับ เอามาแจมๆกันนิดๆนะครับอ่าสวัสดีครับผมเอกวัฒน์นะครับ สวัสดีครับอ่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับที่หน้าวอลผมอ่าเรามาดู สาม ตัวนี้นะครับ ตอนนี้คือผมมี สาม ตัวนี้ ตัวหนึ่งคือ B-Box ที่เป็นค่ายของ เจ ซี นะครับ ตัวหนึ่งเป็น i i-box นะครับ จากค่ายจริงๆ ก็น่าจะเป็นค่ายแนวแนวเดียวกับ เอ ซี ที อีกอันหนึ่งคือ Magical นะครับ Diag นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาหลังสุดนะครับ ราคาเนี่ยไล่เรียงกันมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้แพงหน่อย เจ ซี คือค่ายโปรแกรมที่มาตรฐาน ถ้าใครเคยใช้โปรแกรม เจ ซี เช่นตัวเขียนแนนต่างๆ ใช้โปรแกรมเดียวกันได้เลย คือซื้อตัวนี้ไปคุณไม่ต้องมานั่งลงโปรแกรมใหม่ คุณสามารถใช้ตัวนี้เสียบใช้งานได้เลยนะครับ ได้เลยง่ายๆ แล้วก็ เจ ซี คือบางคนก็จะบอกว่าหน้ากล้องอ่าหน้าโปรแกรมของเขาเนี่ยมันมีมาตรฐานนะครับ มันพร้อมใช้งานนะครับ มันพร้อมใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยใช้งานง่าย บางคนบอกพี่ผมชิน เจ ซี และเอามาปุ๊บผมก็ใช้ได้เลย ผมไม่ต้องไปศึกษาใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขในส่วนของอ่า เวลาที่เราเขียน NAND ไปแล้ว แล้วเรากดถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เสียงชัตเตอร์เนี่ยมันไม่ปิดเนี่ย เจ ซี เนี่ยมาเจ้าแรก ในส่วนของการแก้ไขฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ อะไรพวกนี้เขาจะออกมาเจ้าแรก ส่วน iBox ก็จะตามมา iBox ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ตามมาอ่ะนะครับ ซึ่งผมบอกว่าบางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะพี่มันไม่แตกต่างกันผมก็ซัด เจ ซี ก็ได้ครับ แล้วแต่เลยนะครับ บางคนมี เจ ซี ก็ชอบ เจ ซี ก็ใช้ เจ ซี เพราะว่าบางคนก็กลัวว่า เอ๊ะพี่เดี๋ยวมันจะไม่อัปเดต ถ้าพูดถึงเรื่องการอัปเดตไม่อัปเดต ผมบอกเลยว่าตอนนี้กระแสตัวนี้มันมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการอัปเดตต้องมีอยู่แล้วแน่นอนในทุกตัว ถ้าตัวไหนไม่อัปเดตคุณทำ product ขึ้นมา คิดดูเมืองจีนทำ product ขึ้นมาไม่ใช่ร้อยสองร้อยนะครับ หลักพัน เพราะนั้นเนี่ยเขาทำขึ้นมาเขาต้องทำอัปเดตแน่นอน ถ้าไม่อัปเดตหมดสิทธิ์นะครับ คุณตายแน่นอนที่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเขาขายทั่วโลก เพราะนั้นต้องมีการอัปเดตแน่นอน การอัปเดตมันก็จะตามตามกันมา ผมมองแล้วว่า สาม ตัวนี้ยังไงไงก็ วิ่งเบียดกันมาอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะนั้นการอัปเดตก็น่าจะตามกันมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าการแก้ไขในส่วนของรายละเอียดโปรแกรมต่างๆ มองที่ เจ ซี น่าจะออกมาเป็นเจ้าแรกนะครับ แต่คราวที่แล้ว ออกมาเนี่ยรู้สึก iBox จะออกตัว iPad สอง ออกมาก่อน ผมไม่แน่ใจ โพสต์มันใกล้เคียงกันมาก เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนออกก่อนตัวไหนออกหลังอ่ะนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งน้องใหม่เพิ่งออกมาก็คือ Magical Box Diag Tool ตัวนี้ออกมาโฆษณาเลยว่านะครับเข้า ดี เอฟ ยู Mode โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้น ปิดเครื่องแล้วเอาตัว Magical Diag Tool เสียบ ซึ่งวันนี้ผมลองแล้วแม่งไม่เข้านะครับ ผมก็เลยถามไปที่ support เดี๋ยวรอ support ตอบมาแถลงไข แต่ในวิดีโอการ Presentation ตอนเปิดตัวของเขา มันทำได้ ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันน่าจะทำได้ แต่ผมเนี่ยอาจจะอ่อน <laughs> ผมเนี่ยอาจจะอ่อนนะครับอ่า สวัสดีครับโนม ตามสิ ตาม ตามโพสต์อยู่เลยนะครับ นะครับ อ่า นะครับ ผมอาจจะอ่อนเองก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยของเขาเนี่ย มีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา คือจริงๆแล้วในวิดีโอของเขาเนี่ยคือเอาตัวสายสาย ยู เอส บี อันนี้เนี่ยนะครับ สาย ยู เอส บี อันนี้เนี่ยไปเสียบที่ที่ที่ชาร์จเลยนะ แล้วก็เอาเนี้ยไปเสียบที่ตัวเครื่อง เครื่องปิดอยู่เสียบปุ๊บเครื่องเด้งเข้าหน้าม่วงเลย ผมก็ลองตามนั้นแต่ว่ามันไม่ขึ้น ผมอาจจะอ่อนจริงๆก็ได้ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าผมเช็คกับ support ไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ผมว่ามันอยู่ตรงนี้เทคนิคเนี่ยผมว่ามันอยู่ตรงนี้เขามี memory ตรงนี้เพิ่มเข้ามา อ่า อาจจะมีการ create image boot อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้พอเวลาเสียบปั๊บเด้งขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ เข้าหน้า ดี เอฟ ยู ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเช็คกับ support ไปแล้ว เดี๋ยวก็มา เพราะว่าอันนี้คือไฮไลท์ของเขา ไฮไลท์ของเขาคือ หนึ่ง ราคาไม่แพงราคาถูกกว่าเขาเพื่อน ใน สาม พี่น้องตัวนี้ตัวนี้ราคาถูกกว่าเขาเพื่อน แล้วไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า ดี เอฟ ยู Mode ไม่ต้องกดเข้า ดี เอฟ ยู บางคนเข้า ดี เอฟ ยู Mode ไม่เป็นนะครับ บางคนงงๆนะครับ กดไปกดมากดไม่เข้าก็ไม่ต้องอันนี้เสียบแล้วเข้าเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวก็รอดูนิดนึงอ่ะอีกอันหนึงก็คือสายนะครับเราพูดพูดพูดกันเรื่องสาย บางคนบอกว่าชอบลักษณะ B-Box คือตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องเลย แต่บางคนบอกว่าถ้ามันเป็นลักษณะสายแบบมาใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยคือมันเสียบเข้าเสียบออกดึงเข้าดึงออกง่าย แต่ผมมองว่าถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้ เวลาที่เราใช้งานเยอะๆ เราต้องระวัง เราต้องถนอมการใช้งานที่เป็นสายแบบนี้ให้ดีๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะงอ มันอาจจะขาดเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยเวลาที่มันโค้งในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ต้องระวังนะครับ อ่ะอาจจะงออาจจะหักได้ อ่ะไอตัว เจ ซี เขาก็ทำมาคือเป็นตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดเลย อ่า แต่ตัวนี้ B-Box ผมมอง product เวลามอง product เรามองว่าการใช้งานนะครับ เรามองอ่า การใช้งานเวลาที่เราใช้เวลาที่เรา use นะครับ มันเป็นแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตัวนี้เขาจะเป็นสายอีกเส้นหนึ่งเป็นสายอีกท่อนหนึ่งเป็นสาย ยู เอส บี อีกท่อนหนึ่งมาเสียบ ซึ่งสามารถถ้าเส้นนี้เสียเราสามารถไปถอดออกเอาเส้นอื่นมาใส่ได้ ซึ่ง ผมว่ามัน มัน service ง่ายดีนะครับ แล้วก็ก็ถือว่าโอเค แต่เวลาทำงานอาจจะต้องต่อ สอง ท่อนสามท่อนอย่างเงี้ย ต้องต่อ ยู เอส บี ตรงนี้อ่า ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ต้องต่อสาย ยู เอส บี iPhone มาเสียบตรงนี้ แล้วก็ต่อสาย ยู เอส บี เส้นหนึ่ง ต่อตรงนี้ ซึ่งการใช้งานมันอาจจะดูพรุงพลัง แต่ในส่วนของ Service หรือว่า Use เวลาที่เราใช้ไปบ่อยๆ ผมว่ามันอาจจะ save ได้มากกว่า อ้าว อันนี้ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับสำหรับแต่ละท่านแต่ละคน อ่า นะฮะ ก็คราวนี้อันนี้คือคือในส่วนของตัว สาม กล่องนี้ผมอธิบายให้ฟัง ตอนนี้ฟังก์ชันทำงานเท่ากันหมดนะครับ รองรับรุ่นเท่ากันนะครับ ต่างค่าย ต่างราคา ต่างดีไซน์ รูปรูปแบบการใช้งานการจะแตกต่างกันสักนิดหนึ่ง อ่ะ คราวนี้เราไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้คือตัวโปรแกรมของตัว MAGICO Diag Tool นะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมลองเสียบดูนะผมลองเสียบดูก่อนนะ ไม่แน่ใจ อาจจะ ได้เห็นไม่หมดนะ อ่าจะได้เห็นไม่หมด อ่ะ พอเสียบปั๊บเจอปุ๊บก็จะขึ้นมาเมนูตรงนี้ขึ้นมา หน้าตาไม่หนีกันนะครับ หน้าตาไม่หนีกันกับตัว iBox หรือ iRepair หน้าตาไม่หนีกันนะครับ ก็ตรงฟังก์ชันตรงนี้ก็โอเค Purple Screen อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค หน้าการใช้งาน อ่า มีหน้า manual ให้ด้วย แต่เปิดไปได้ <laughs> สงสัยต้องไปโหลดไฟล์มา เปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ การเขียนก็ การเขียนทั้งหมดเนี่ยเขาเอามาไว้แถบนี้หมดเลย read write หมดเลย อ่า นะครับ มี common tool ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกมาเลยว่าตรงนี้เป็นส่วนพิเศษที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาที่ผมเกริ่นนำในส่วนของ เจ ซี ที่มี เพราะนั้นตัวนี้ Magico ก็ทำออกมาแล้ว อันนี้ก็คือในส่วนของ Turn off Japanese Camera Sound นะครับ ซึ่ง Japan ที่มันปิดเสียงชัตเตอร์กล้องไม่ได้ ตรงนี้ก็ทำออกมาแล้วในส่วนของ Magical นะครับ หรือแม้แต่ในส่วนของชิปจอ ซึ่งนะครับถ้าบางทีเราเขียนไปแล้ว จออาจจะมีการ delay หรือจอแสดงผลไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะนั้นตรงนี้ก็มีการเขียนพารามิเตอร์ ค่าพารามิเตอร์ตรงนี้เข้าไปให้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า Magical ก็ทำการบ้านมาดีนะฮะ <laughs> Magical ทำการบ้านมาดีนะครับในส่วนนี้นะครับ คราวนี้จริงๆแล้วทุกตัวมีหมดนะ ทุกตัวมีหมดแล้วนะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็ Magical ทำ Magical เป็นน้องใหม่ เพราะนั้นคุณออกมาคุณต้องมาครบนะครับอ่ะอันนี้ก็ในการกดต่างๆนะครับ เข้า PerPal Mode นะครับ คือไม่ต้องบูตเข้า PerPal นะครับ ผมว่าคิดว่าไม่ต้องบูตเข้า PerPal นะครับ ก็คือพอกดตามนี้นะครับ กดปุ่มตามนี้เนี่ย หน้าจอม่วงก็เขียนได้เลยนะครับ ไม่ต้องบูตนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ปกติจะต้องเข้า ดี เอฟ ยู Mode แล้วกดเข้า PerPal Screen ตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องกดตามนี้เข้า ดี เอฟ ยู แล้วก็ดีดเข้า PerPal อัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหน้าตาโปรแกรมที่เอามาให้ดูกัน เพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว solution นี้หรือกล่องในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะต้องอยู่กับเราไปนะครับ อีกสักพักหนึ่งตอนนี้เวอร์ชันสิบสี่ ออกมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็ได้เครื่องมาก็ test ทดสอบก็ถือว่าโอเคยังใช้งานได้เป็นปกติอยู่นะครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นการทำงานตรงส่วนนี้นะครับ ถือว่า ประหยัดเวลาช่างนะครับ ประหยัดเวลาไปได้มาก การทำงานตรงส่วนนี้ไม่ต้องยกเม็ดนะครับอ่ะนะฮะวันนี้เราก็มารีวิวกันให้ดูในส่วนของ Magical Diag Tool ทั้งหน้าโปรแกรมแล้วก็ตัวกล่องนะครับ แล้วก็ตัวตัว dongle ตัวกล่องของมันนะครับ เอามาให้ดูไม่รู้จะเรียกอะไรเป็นสายๆแบบนั้น <laughs> อ่ะนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตในวันนี้นะครับ แล้วก็รีวิวตัว Magical Box Diag Tool นะครับอ่ะนะฮะสปอนเซอร์ยังอยู่กับเรา สปอนเซอร์ยังอยู่เรา เจม Mac Battery นะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่า โปร แปดพันเก้าร้อย จะหมดเดือนนี้แล้วนะครับ เพราะนั้นผมแจ้งทุกท่านนะครับในนี้เลยว่า แปดพันเก้าร้อย ซื้อแบตเตอรี่ เจ แม็ก แปดพันเก้าร้อย บาท คุณสามารถรับฟรีชั้นแขวนแบตเตอรี่ใหญ่ๆ หนาๆ แข็งแรงแข็งแรงได้ฟรีๆ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ เฉพาะสินค้าที่เป็นแบตเตอรี่ภายในบิลเดียวนะครับ ไม่มีสะสมบิล เดือนนี้สิ้นเดือนนี้เป็น รอบเดือนสุดท้ายแล้ว เสี่ยเจมบอกไม่ไหวแล้วพี่ <laughs> ไม่ไหวคือ คือชั้นมันราคาแพงขึ้นมากนะครับ ตอนนี้ราคาแพงขึ้นมาก เพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทำโปรโมชั่นตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ได้กำไรเยอะต้องการให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้ลองสินค้าแล้วก็ได้ของสมนาคุณไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรนี้หมดสิ้นเดือนนี้ใครยังไม่ได้ชั้นวางแบตแบตเตอรี่ เจ แม็ก รีบทักเลยนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างเลย ผมลง ที่ ลงสถานที่ติดต่อไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพจของ เจ แม็ก ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ของ เจ แม็ก นะครับ ท่านติดต่อไปได้เลย แปดพันเก้าร้อย ท่านได้ชั้นไปเลยฟรีๆนะครับ หมดเดือนนี้แล้วนะ ถ้าเลยเดือนนี้ไปไม่มีมาต่อปงต่อโปรไม่มีอุ้ยพี่อยากได้จังไม่มีแล้วนะครับ เสียเจมอมไม่ไหวแล้ว <laughs> จัดให้นะครับ จัดให้จริงๆนะครับ ยอมเลยนะครับ แทบเรียกเรียกง่ายว่าไม่ไม่ได้กำไรเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะนะครับ เพราะนั้นก็บอกกล่าวกันไว้ตรงนี้เลยนะครับ ใครยัง ไม่มีก็รีบทักเสี่ยเจมแม็กแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อหนุมานมาไอ้จ้าย่านะครับ เสื้อยังมีอยู่นะครับ เสื้อยังมีอยู่นี่โชว์เสื้อเต็มที่นะครับอ่ายินดีครับผมนะครับ โชว์เสื้อเต็มที่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็เสื้อยังมีนะครับไซส์ M ไซส์ L ยังมีอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจผมว่าใส่แล้วก็ดูดีนะ นี่ผมซักมาสามครั้งแล้ว ฟอร์มยังเป็นฟอร์มเดิมสีที่สกรีนไม่เคยลอกนะครับ เป็นสีเป็นงานสกรีนนะครับ เป็นงานสกรีนแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะครับ ใส่ไปที่ไหนก็มีคนหันมองนะครับ เพราะว่าไม่ได้รูดซิปกางเกงนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอ่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ท่านใดสนใจอุดหนุนได้นะครับ เป็นเสื้ออ่าหนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ รุ่นแรกรุ่นแรกเลยปีหนึ่งผมทำครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะเสื้อดีๆแบบนี้หายากนะครับอ่ะก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ หนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ ก็เป็นกลุ่ม support ก็ว่าจะขึ้นราคาอยู่เหมือนกันนะอันนี้ เพราะว่าพอ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วบางคนบอกว่า เอ๊ะพี่มันเหมือนถูกๆไปมันหลอกเข้าไป ดูอะไรปลาหงปลาหี่อะไรเปล่าไม่มีอะไรหรือเปล่าอ่าจริงๆก็เป็นส่วนในอ่าซอฟต์แวร์นะครับ พื้นฐานของท่านที่สนใจที่จะเริ่มงานในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ก็ มีรายละเอียดต่างๆ มีการปลดล็อกรุ่นต่างๆ แล้วก็อาจารย์บอมของเราที่อยู่ในนั้นก็มีไฟล์ปลดล็อกบางรุ่นที่อาจจะบางตัวอาจจะไม่ต้องใช้ dongle หรือบางตัวใช้ dongle พื้นฐานอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไฟล์ปลดนะครับ ก็มีให้นะครับ ก็ถือว่าห้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าคุ้ม ไม่ใช่ว่าแบบ ห้าร้อยเก้าสิบ แม่งกูจะปลดแม่งทุกตัว vivo oppo อะไรอย่างเงี้ย ไฟล์ปลดอยากได้ไฟล์ปลดนะทุกตัวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คืออันเนี้ย เราเป็นกลุ่ม ห้าร้อยเก้าสิบ แต่อันไหนที่เราทำได้เราเติมให้เราใส่ให้ แล้วก็เฉพาะเนื้อหาที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับท่านที่จะเริ่มทำงานเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ อยากจะปลดล็อกเนี่ยก็ปลดนู่นนี่นั่น คุณอย่ามัวมัวถามใคร ไม่ต้องไปมัวถามใคร เข้าไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ คุณสามารถเรียนรู้ได้เลยในนั้นมีเพื่อนๆมากมาย แล้วก็มีงานที่เพื่อนๆเจอหน้าร้านก็มาถาม จริงๆอของผมเนี่ยเป็นลักษณะเป็นกลุ่มที่ customer หรือว่าสมาชิกในกลุ่มเนี่ย ถามได้นะครับถามได้ถามคำถามที่มันตรงประเด็นและไม่นอกเรื่องและก็มีคุณภาพถามได้ในกลุ่มหนุมาน GSM ไปดูนะครับถามแล้วตอบตอบแล้วจบนะครับจบงานก็ลองดูนะครับสำหรับใครสนใจห้าร้อยเก้าสิบไม่แพงเดือนหน้าเดี๋ยวขึ้นแม่งเก้าร้อยเก้าสิบเลยดีกว่า <laughs> อ่านะครับคนจะได้มองดูว่ามีคุณค่าบ้างอ้าวนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ สนใจติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมนะครับสปอนเซอร์ของเราอุดหนุนด้วยนะครับแล้วก็หนุมาน GSM เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมฝากไว้ท้ายรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับผม